สวัสดี ข้อมูลและการวิเคราะห์บริการอยู่ในการติดต่อ System GURU Market เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท อีกเล็กน้อยเราจะพิจารณาแต่ละตัวบ่งชี้โดยละเอียด หากจำเป็นคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ เราขอแนะนำให้ดูรายละเอียดตัวบ่งชี้แต่ละตัวบ่งชี้ขององค์กรที่กำลังศึกษาอยู่ เราจะมาวิเคราะห์ผลการดำเนินงานของบริษัทในปัจจุบัน NextDecade Corporation ที่คือ NEXT ตรวจสอบโดยใช้ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการจำแนกประเภท GURU Market บริษัท NextDecade อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Oil and Gas หนึ่งร้อยสามสิบสอง องค์กรมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ซึ่งเป็นตัวแทนมาก ค้นหาตารางคำสั่งซื้อท้ายวิดีโอนี้ ผลลัพธ์ของบริษัทเป็นดังนี้ลบเก้าจากสิบคะแนน คะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยคือ สองจุดสาม คะแนน หากคุณมองอย่างกว้างๆภายในตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวม โปรดทราบว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดโดยรวมคือ หนึ่งจุดเก้า คะแนน เทียบกับคะแนนของบริษัทลบเก้าคะแนน NextDecade Corporation เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท NextDecade และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้น NextDecade Corporation มีพลวัตร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสี่ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาในหมวดย่อยร้อยละ สามจุดสาม นี่ไม่ได้ระบุอะไรอย่างชัดเจน แต่เราต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท NextDecade อยู่ที่ สองจุดสามหก พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ สองพันหกร้อยสิบเก้า พันล้านดอลลาร์ NextDecade Corporation คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กมากในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก พันล้านดอลลาร์ ด้วยการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลในประเภทย่อยที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด พันล้านดอลลาร์ NextDecade Corporation คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง เมื่อเปรียบเทียบหุ้นที่ครอบครองในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าตามบัญชีเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง NextDecade ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อยแยกลบหนึ่งจุด หนี้ขององค์กรที่อยู่ระหว่างการศึกษามีจำนวน สามจุดแปดแปดสี่ พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยและ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปดจุดเก้า ของเงินทุน ส่งผลให้ระดับภาระหนี้ของบริษัทแย่มากลบสองจุด ยอดคงเหลือของมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อกำไรคือศูนย์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อย สิบสี่จุดหก ซึ่งแย่กว่าค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยมาก การประเมินราคาตลาดของบริษัทถึงกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในประเภทย่อย แย่มากลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ลบหกสิบสอง ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าสำหรับ สิบสอง เดือนข้างหน้า สิ่งนี้ไม่ดีสำหรับบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดการไว้โดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แยกลบหนึ่งคะแนน ยอดคงเหลือของมูลค่าบริษัทต่อรายได้สอดคล้องกับศูนย์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยหนึ่งซึ่งแย่กว่าในหมวดหมู่ย่อย การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย แยกลบหนึ่งจุด รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคือ ศูนย์ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ที่คาดการไว้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า ซึ่งส่งผลเสียต่อโอกาสของบริษัทอย่างมาก การประเมินปริมาณการขายในอนาคตโดยประมาณโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย แยกลบหนึ่งคะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยที่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ หกจุดเก้า การประเมินชายขอบเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ยอมรับได้ ศูนย์ คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้า ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างราคาแลกเปลี่ยนปัจจุบันของบริษัท NextDecade อาจจะไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนทุนต่อพนักงานบริษัทเท่ากับ เก้าเก้าหกเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อย สามสองสามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและตัวชี้วัดขององค์กรคือร้อยละ สองร้อยแปดจุดสอง การประมาณมูลค่าตลาดทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน กำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือลบ สองร้อยหกสิบจุดสาม พันดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง พันดอลลาร์ และความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สิบแปด กำไรโดยประมาณต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับผลการปฏิบัติงานประเภทย่อย ทนได้ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณการขายของพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ ศูนย์ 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 ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย สามหนึ่งแปดสาม ศูนย์ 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 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณยอดขายต่อพนักงานบริษัทแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นขาดคิดเป็นร้อยละ หกจุดหนึ่ง โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ร้อยละ สองจุดสาม นี่คือการประเมินความเสี่ยงของการบีบสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยและหกสิบห้า ของบริษัท NextDecade Corporation ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ คือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อาจเป็นไปได้ว่าหุ้นของประเภทย่อยมีมูลค่าประมาณเท่ากับหุ้น NextDecade Corporation ราคาจริงของหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดศูนย์หก ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายที่เป็นเอกฉันท์สำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสี่เก้า ดอลลาร์ การเปลี่ยนแปลงของราคาปัจจุบันและการคาดการณ์ที่เป็นเอกฉันท์อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาดูตารางสั่งซื้อกันดีกว่าครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ครับ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ ในฤดูกาลนี้โดยข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและฟรีอย่างแน่นอน ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ จากการวิเคราะห์ของบริษัท NextDecade Corporation ระบบข้อมูลมูลค่าหุ้น GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดการซื้อขายขาลงที่ราคา เก้าจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ ข้อตกลงถูกเปิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีอันดับเครดิตค่อนข้างต่ำ การประเมินของบริษัทดำเนินการตามวิธีการประเมินดัชนีของไอคิม จุดทำกำไรตั้งไว้ที่ เจ็ดจุดสี่เจ็ด หยุดการสูญเสียตั้งไว้ที่ สิบจุดหกเจ็ด ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดย Take Profit หรือ Stop Loss ในกรณีนี้คำสั่งซื้อจะได้รับการแก้ไขอย่างเป็นอิสระเมื่อสิ้นสุดช่วงการซื้อขายในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่กำหนด สัญลักษณ์ อาร์ อี ไอ จะกลายเป็นคำสั่งซื้อหลัก วิดีโอเกี่ยวกับข้อตกลงหลักได้ถูกเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว เมื่อปิดคำสั่งใดคำสั่งหนึ่ง พื้นฐานหรือสมดุล ลำดับที่สองได้รับการแก้ไขในราคาจริง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ และสำหรับการใช้ข้อมูล และระบบอ้างอิง GURU Market คุณคือผู้ชมที่เจ๋งที่สุดในโลก